มื้อนี้ว่าละเอ็ดส้มต่อนครับพี่น้อง พ่อน้อยก็มีท่านเคยเอ็ดจากเธอได้นี่ส้มต่อนนี่แล้วลองเบิ่งครับพี่น้องเนื้อกิโลนึงนี่คิดว่าเราพอดีเต็ม
แทนนี่ครับผม
เอาเนื้อเฮาหนังครับพี่น้องระหว่างกระเทียมหรือว่าเกลือกับข้าว
เราก็ต้องเอาช้อน เน้นเน้นลง
ประมาณ10 ชั่วโมงแล้วล่ะครับพี่น้องมาอัปเดตสถานการณ์นี่เฮาไหมาประมาณ10 ชั่วโมงแล้วครับ งามงามลูกสีส้มไหครั้งแรกของยายฟางเลยเด้อครับ
เป็นไงวะเตี้ย
เราเปิดโชว์เบิ่งเลยครับมื้อนี้
พ่อตั้มรู้ไหมว่าเวลาแม่สายรู้เปลี่ยนแพมเพิร์สตีสองเอา ตีสองตีสามเป็นหยังคือบ่เมื่อยเห็นนะ ว่ามารีแบบยิ้มให้แม่ตลอดเลย <laughs> กลางคืน เปลี่ยนเพิร์สกันค่ะ เปลี่ยนเพิร์สกันนะคะ สวัสดีค่ะ มารีสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มารีหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ น้องน่าจะตื่น หนาหมุยเลย สวัสดีค่ะ
จะไปเล่นบ้านยายแล้วเหรอคะ
วันนี้ไปเที่ยวบ้านยายค่ะ ตอนเย็นแล้วค่ะ
เวลาจะไปเล่นบ้านยายแล้วบ่ลูก
<laughs> เดี๋ยวก่อนจังมาอาบน้ำจ้ะ
<laughs> ไปลูกไป
พ่อตั้มมาแล้วค่ะ
<laughs>
ร้อนเด้อพี่น้อง
เฮ็ดอิหยังจ้า อ๋อ
สวัสดีค่ะ ไขมันละลายแล้วพี่น้องเอ้ย มันร้อนหลาย
กำลังปอกกระเทียมจ้ะสิเตรียมมื้อนี้ทันได้บอกเมนูพ่อน้อยสิเฮ็ดเห็นพ่อรุ่นเฮ็ดส้มต่อนส้มไหพ่อน้อยก็สิเฮ็ดคือกันจ้ะ ซื้อซี้นมาไว้แล้วเรียบร้อยเดี๋ยวให้แม่ปางปอกกระเทียมตอนนี้พ่อน้อยไปใส่เบ็ดยังบ่ทันได้กลับคืนมา <laughs> จักสิได้คั้นจักทุ่ม
คั้นยามใดก็ได้ดอกยามค่ำค่ำจั่งบ่ร้อน
คั้นแล้วก็ไปเบิ่งหมอลำ
แม่น
จัดไปค่ะ
เออมาลีกีชาเลน
อีหลีว่าละว่า <laughs> เหลียวเบิ่งหน้าตาน้อย <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง พ่อน้อยมาแต่เสื้อเบ็ดครับ เห็นหลานน้อยดิ้นอยู่ข้างๆกันเลยครับมานำกับยายฝาง
งงบ่
อีหลีว่าละ
งงบ่ลูก
อีหลีว่าอียังไงบ่เอาสักยังไงเนาะ
เอาจักหน่อยจักหน่อย ตุยตุย
เพิ่นจะเบิ่ง ยามซะเนาะ
ครับพ่อครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันละเอ็ดส้มต่อนครับพี่น้อง ได้เนื้อโง่มา เมื่อวานนี่แหละครับเสิร์ฟตู้เย็นไว้คืนนึงแล้วครับแล้วมาเอ็ดส้มต่อนลองเบิ่งกันนะมันละเป็นบ่ เพราะว่า พ่อน้อยก็มีท่านเคยเอ็ดจากเธอได้นี่ส้มต่อนนี่แล้วลองเบิ่งครับพี่น้องก็ละฝีมือยายปางให้ลูกสาวละเป็นผู้ละคั้น ละเป็นผู้ซอยเฮอครับพี่น้อง
ซี้นมันออกจางๆส้มๆเนาะครับพ่อครับ
มันเป็นเนื้อก้อนส้มเลยเด้ลูกตัวนี้นะเนื้อเอ็ดืส้มโดยตรง
อ ม เนื้อก้อนส้มโดยตรงเลยบ่ติครับ
ติดกับเนื้อขาสะโพกมัน เพราะว่าเพิ่น อันปาดขายก่อนละเลยอยู่เท่านี้ละก็
อันนี้แม่นบ่ครับพ่อ
แม่นมันละเป็นก้อนโคโลทางคนเพิ่นก็ว่าไปเลยก็ เนื้อปลาคอ
อืม
มันเป็นคือปลาคอที่นอนโคโลอยู่ มันละเป็นก้อนนึงของมันเลยได้พี่น้องเนี่ยเดี๋ยวละ ลืบไขมันออกก่อนครับพี่น้องเอาเอ็นเอาไขมันออกงามๆก่อน เอ็ดส้มแซ่บๆกันนะสิ
โอ้ยเนื้อก้อนส้มครับผม
นี่ละเนื้อก้อนส้มพี่น้อง
ได้เนื้อก้อนส้มมาเฮ็ดส้มมันก็สิเสริมกันไปคักเนาะครับเนาะ
ว่าสหันละลูกก็ ปกติก็เนื้อเอ็ดส้มแท้ๆกับตัวนี้แล้วมันคักกว่าหมู่
ครับ
สีสันก็เหลืองหุ้ยงามดี
ตัวนี้ก็น่าสิเป็น
นี่แม่นว่าแดง
สะโพกด้วยเนาะครับพ่อ
แม่นต่อกับก้อนส้มมันนี่ละลูกอยู่สะโพกมันละ
ต้องแต่งออกดีๆก่อนครับผม
ลืบเอาเอ็นเอาไปเลยมันออกก่อนครับพี่น้อง
อืม
ในก้อนส้มพี่น้อง
นี่เรายามเราซอยเป็นตอนน้อยๆก็ซอยตัดไหล่
แม่นลูก
ยาวมันคือเก่าเนาะครับเนาะ
ต้องซอยไล่ตัดมันยังละกินง่ายเด้
เอายาวๆจั่งซี้เลยบ่ครับพ่อ
จังหวะยาวโพดบ่ลูก
ตำก็
ให้เอาแบบอันตอนละคำแล้วบ่เนาะ กระสันละผ่าครึ่งซะก่อน ยาวหลายเพิ่นละกินยากเด้เนาะ เอาแบบนี้ดีกว่า มันละได้เฮาเนื้อเฮาหนังดีครับ ส้มตอนซอยสีบางๆบางแน่หนาแน่ปะปนเดียวไปแล้วครับพี่น้อง
ส้มต่อนนี่ตอนแรกว่าสิเฮ็ดตั้งแต่มื้อวานครับผม ติดภารกิจหลายอย่างก็เลยบ่ได้มาเฮ็ดตอนเช้าครับพี่น้อง <laughs>
ก็จะไปเซอร์เบสพี่น้องเอาไปเซอร์เบสซะก่อน ส้มต่อนเสื้อไหเด้อพี่น้องเอ้ย ครั้งแรก ของพ่อน้อย
ไหทองคำบ่ครับพ่อ
ไหได้มาจากพ่อรุ่น
<laughs>
ไหน้อยพอดีน่ารักเลยพี่น้องเอ้ย เนื้อกิโลนึงนี่คิดว่าเราพอดีเต็ม
เดี๋ยวจะโชว์ไหก่อนครับ อ่ะแทนแทนแทนนี่ครับผม
บรรจุได้บ่โลนึงได้เนาะ
ตำบา
นี่เนาะเลือเบิ่ง มันเป็นพงออกซะนี่เด้
นอด
ได้อยู่ดอกโลยหมดอยู่ดอกพอดี
แม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
ยัดไปครับตำบานี่
<laughs> เต็มพอรอแล้วเนาะ นี่ละพี่น้อง เนื้อละเอ็ดส้มตอนมัน งามๆ เสื้อกระสามนี่เลยเนาะ กระสามพร้อมคั้นเลยล่ะ ซอยนี่หันแล้ว
ครับเหลืออีกก้อนหนึงครับผม
ของแท้
แต่งองค์ทรงเครื่องก่อนครับ
รีบเอาเอ็นมันออกก่อนพี่น้อง
เว้าความจา
มื้อนี้แม่สิเป็นผู้เป็นเชฟบ่ครับ
แม่น แม่สิคั้นเองมื้อนี้บ่ยากมื้อนี้
<laughs>
เอาส้มคามือเราได้ยาย
อ๋อบ่รู้บ่นั้นบ่ทันมั่นใจเดะ
พ่อว่า ไข่ไทยเบิ่งกางเกงแม่ไหมครับมันเป็นกางเกงสมัยโบราณบ่ครับ
กางเกงขาบานเด้อพี่น้อง
กางเกงขาบานสมัย 2520 พุ่นละพี่น้องแต่ก่อนนั่น
ป๊าด
เพิ่นมีที่ค่อยได้ขาเดียบได้หมู่นี้เสือเด้
อืม
เฮ้ยลูกยืนนะพี่น้องมึงดูว่ามันเป็นทรงเลยโอ
ใส่ครับแม่ครับ
้ มันเป็นแฟชั่นสมัยตะเก่าเฮาหวด
<laughs> อ๋อกางเกง
ส่งขาบาน
นี่
ขาบานแบบนี้บ่ครับ
แม่น
นี่แฟชั่น
<laughs>
นุ่งง่ายนุ่งสบายพี่น้องเอ้ย
ว่าคือพ่อสมัยตะข้าวนั้นเราก็ไปหามาเสือไทย
ซุมื้อเขาก็นุ่งจั่งซี้ล่ะเฒ่าเอ้ย
บอก
แม่น
เพราะมัน
บ่ค่อยมีส่งขาน้อยเดะซุมื้อ
ถือว่าย้อนยุคมาแต่สมัยนั้นเนาะ เนื้อก้อนขามันครับต่อเนื้อก้อนส้มมันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
สิพอดีไหเดะนี่เนาะ รึจั่งใด
จังหวะละเรือไหบ่ฮึละพอดีไหเว้ากับลูกอย่างนี้ น่าจะพอดีละโลนึงแล้วเบิ่งกับไหกันน่าจะโอเคอยู่
บ่ตอนใหญ่โพดบ่
พอดียายตอนละคำซ้ำซอยจุนั่น ซ้ำตอนซอยจุ
ต้องค่อย
หูยกระปอมก้าแดงครับผมกระปอมแดงครับผม ไปแล้วครับ บ้านพ่อน้อยเลี้ยงกระปอมครับผม แต่ว่าไปแล้ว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 พุ่นอ่ะ นี่ตัวที่สองครับนี่ครับ แต่ว่าเจ้าน้อยกับเด็กน้อยกับมาหาล้อเล่นครับผม <laughs>
ไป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  ซอยกำลังจะแล้วแล้วได้พี่น้องเลย เรียบร้อยบาท ต่อไปก็ละเป็นฝีมือยายปางละพี่น้อง
<chuckles>
ส้มตอนแซ่บๆเอาเอ็ดแซ่บๆได้ยายมื้อนี้
อาจสิเป็น เอาเทเธอเท่า
เอาเกลือหลายไปเลย
เอาเกลือ
ประมาณ
สองบ่วงอันนี้แหละ
โอ้โหปลาน้ำก็เค็มแล้วยายมันวง
มันไม่แม่มันไม่ได้เยอะเอาโบ่งนั้นก็ได้เอา
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ เอาวงหนึ่งสะก้อนเนาะ
เออเอา
ขั้นจางเติมได้ได้ใหญ่ขั้นเข้มแล้วนี่
เอา
จักละหายุบมองเลย
เธอลงไป เอาผงชูรสมา
หนึ่งบวง
อ๋อใส่หนึ่งบ่วงบ่ครับ
แม่น พอหน่อยแล้วยาน
ยานเค็ม
นั่นใส่สองเลยเด้อนะ
ฮะ นี่สองบ่ใหญ่
แม่น
ซ้อนเขาห้องซ้อนโต๊ะเขาซ้อนเพลิน
เออ สอนซ่า
ตอนซ่าครับพ่อ
ซ้อนสาบ่
จะไปสั่นออกไหม
<laughs>
เอาแถมมาจังไหนก็ได้คันว่าสันเนาะอ๋อสองครึ่งพี่น้อง
เอาเขาลงมาว่าทีนี้
เอาข้าวเหนียวก็ใส่บ่ครับพ่อครับ
แม่นค่ะ
สูตรของยายปางเราต้องเสือเขาได้หอยละลายน้ำแล้วบ่ยาย
ละลายแล้วเดี๋ยวมันก็คั่นเดี๋ยวมันก็แตก
โอ้ย มันคือช่วงเหนียวๆที่มันต้อง
เอาใส่สิคั่นเอง
เพิ่มมันเยอะกว่านี้มีได้บ่ยาย
บ่เอามาลง
บ่เอาสูตรของเราเนาะเราเสือน้ำแล้วล่ะ
แม่นนั่นน่ะ
แต่มันกามถ้วยจังหน่อย
เอากระเทียมลงว่าทีนี้มันเด้
เอา นี่กระเทียมเรา ทุบบดไว้อย่างดี เอาหมดกันใหญ่ ขั้นใหญ่ขั้น จะเป็นผู้ท้าชิมเฮ้อ
แต่ว่าผงนัวเฮ็ดออกมาเค็มนี่เราสิแก้จั่งใดนี่ครับ
แก้มีได้ด้วย
เค็มสิเค็มไปเลย
เค็มแล้วคือเค็มเลย
เค็มแล้วคือเค็มเลยบัดนี้ครับ
แต่
เค็มแล้วเค็มโลดบัดนี้
ขั้นจางนี่มีโอกาสแก้ได้เติมไหม
โอ้
ก็เลยเอาจางไว้ก่อน
ก็เลยครับ ครับ
ก็คือหอมแต่ใหญ่ขนาดเริ่มคั้นหอมห่วยหอมกระเทียม
หั่นกระเทียมกับข้าวเด้อค่ะ มันเข้ากันดี
ครั้งแรกเด้อพี่น้องนี่ส้มตอนของยายปางสุเธอก็มีแต่ส้มมัน
อืม แล้วผมฝัก
ห่อเบอร์ตองครับ <laughs> ฝักมุนๆเสื้อเบอร์ตองมื้อนี้เราลองส้มตอนมันกันนะ
เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเหนียว
เอาเสื้อเมือดใหญ่ๆมันติดมือ เอาสีแห้งๆมัน
อื้อฮือมันก็หล่นเนาะ
บ่
ส่ำนี้ล่ะตัวเองก็แฮงปานนี้ล่ะ นี่เด้
แต่ว่าหอมขนาดนั้น
ตอนนี้แม่ปางคั่นมาแล้วประมาณเกือบ3-4-5
ซี้นให้มันน้อยนะ
นาทีแล้วครับผม
เลิกยายเลิกเขาให้มันเป็นส้ม
ป๊าดเอาโดนมานี่บ่ครับแม่ครับ
มันแตกเดะลูก
อืม
เครื่องปรุงมันก็บ่เข้าเดะมันบ่คือเราฟักเดะ
เมื่อมัน เฮาเนื้อเฮาหนังครับพี่น้องระหว่างกระเทียมหรือว่าเกลือกับข้าวครับชูรส
ชูรสเข้าแล้วชูรสน่ะ
มันเฮาถึงพริกถึงขิง
เข้าง่าย ชูรสน่ะเข้าง่าย
แซ่บเด้อยายมัน
โอ้เรา
เป็นตาแซ่บอยู่หรอก
สิจกกินจกกินหมดไหเลยว่ะ
มันหอม ว้าย ก็กินแค่อิ่มนี่ละ
อือ
ว่าเหลียวเบิ่งเนื้อ กับไหน่ะมันคือไก่เดียวแท้
เออมันโพงเดะนั่นน่ะเห็นอยู่บ่นั่น
มันแนวเลย มันเป็นพงซะนี่เนาะกับเอามีซีดเบิดอยู่เลยกิโลนึงครับพี่น้อง
อือ
ไหนี้ก็น่าจะบรรจุได้กิโลอยู่นะ ได้อยู่แล้วเนาะ ชิมกันได้พี่น้องเลย
เค็มรึจางซั้น
ว่ามันจางให้มันเค็ม มันจะส้มนะได้ใหญ่
เนาะสิส้มไว้ส้มมา
จางน้อยเดียว
นั่น
เดี๋ยวเสิร์ฟเกลือแค่นี้นึงเด้อ
หามา
ไม่ได้หลายเด้
เกลืออบตครับ
ประมาณนี้แหละ
อย่าสั่นฮ้วยเอาลงโลด
สั้นเนี่ยมันโทๆไม่ใหญ่ขนาดมันเป็นแนวเลยแล้วมันเคยเฮ็ดแนวนี้
โอ้
สเต็ปนะครับ
ส่ำนี้พออีหลีบ่
ข้ออีนี้แต่คั้นให้มันได้ที่กันนี้
กำลังเริ่มแล้ว
เป็นหูบอย่าส้มจอยแล้วได้อย่าส้มขามือแล้วพี่น้อง หอมขนาดเลยวะ
พี่น้อง
ได้แล้วบ่ครับแม่ครับ
ได้แล้วเด้อลูกมันแข็งแล้วนะ
ว่ามันได้แล้วละนี่มันเป็นแคนเสาเงาเขาแล้วมันมีติดกระสามแล้วพี่น้องเกียงไม่ไหว เอาเข้าให้เลยใหญ่บัดนี้
มา
มาลุ้นกันพี่น้อง
ลุ้นกันครับผม
มาเจอกลางกระตุกนี่เนาะ
เอาใส่นี่นะเอาไหเข้าไป
ถ้ามันเฮก็เขาได้ออกอยู่กระตุก
ยามนั้นก็เอาช้อนหยิกๆๆแม่น
เอาสะหันบ่ เอาก็เอามือยิกลงเลยได้ใหญ่
เอามันบ่หลวมมือน่ะ
บ่
หั้นแหน่แฮ่
<laughs> เอ็ดปานจะจกกบ
เราก็ต้องเอาช้อน เน้นเน้นลง
เบิ่งกันนะครับมันจะโอ้
ได้แล้วสิ
เบิ่งจั่งหนึ่งคือสิบ่หมดเบิ่งจั่งหนึ่งก็คือสิหมด
หมดโลกหมด
เป็นแต่พอดีอยู่ดอกลูกเบิ่งละ อัดปึ๊บ เติมลงไปยายเติมลงไป ว่ามันเต็มแล้วเขายังอัดมันแง่ๆเดี๋ยวลงไป
น้อยแน่น น้อยแน่นในเด้
ขนาดเรายัดเกินไปมันสิเป็นหยังบ่ล่ะครับ
บ่เป็นเดะลูก
มีเป็นเผลอนะพอ
แฮ่งเป็นส้มแหละแน่นอ่องก้องดีปานหยังแหละ
ถ้ามันเลอะมีเงี้ยเดี๋ยวเลยสี่ตองเฮ้ยยาย เขาก็ห่อเสื้อตองจักห่อนึงก็ได้
จงไว้แต่ห่อห่อหนึ่งเนาะ
แต่ว่าคำว่าคันยัดดีๆหมดหมดครับพ่อครับ
หมดมันสิหมดแล้วเดะนี่
บ่
แม่นครับคันยัดดีๆคือหมดเลยครับ
แน่
เราบ่ทันได้เงียกนะนั่นเด้
แต่ว่าก็
นั่นน่ะ
ขอลองเบอร์ตองจักห่อนึงก็แล้วกัน
<laughs>
จัก10 บาทก็ได้เอ้า
กันพลาดบ่ครับ <chuckles>
เพราะว่าครั้งแรกได้ยายปางเอสเซอร์ไหครับ
เอากระไล่จงจำ
นี่เดียวพี่น้องพอดีเทงคอครับคันมันยัดเบิดกันละพอดีเลยโอ้แน่นอนเลยไหนี่แสดงว่าบรรจุได้1 กิโลมาตรฐานเลย
มาตรฐาน ISO
คันเอาเฮาเมดเป็นพอดีเลยแล้วพอดีเพียงปะมัดเนาะ อันนี้เอาเพียงคอก็พอละนี่ถ้ามันได้สอง ทัดเสือจังหน่อยนึง สีเอ็ดงามแต่ยายเอ็ดเธอมันสีโสดกลางแตะทางข้างมันโสดโนนทางกลางๆนี่แหละ มันยังคือไหส้มว่ะส้มไห
โอ้หน่อยเนี่ยไหนคันแม่นเราใส่ก็สิหมดพอดีเดะนี่
มื้ออื่นเช้านี่เปิดกินได้
24 ชั่วโมงบ่ครับพ่อครับ
24 ชั่วโมงเพราะเอ็ดเช้ามื้อนี้ครับพี่น้อง
แม่น เช้ามื้ออื่น
มื้ออื่นเช้ามื้ออื่นได้การเลยหมดมื้อนี้กับหมดคืนมื้อแลงเอา24ชั่วโมงเลย เดี๋ยวอยู่บ่
เอาสองเอาหนาเอาสองอันก็พอนะ
เอาแบบนี้ก็ได้ละเอาเดี๋ยวคุมเหอะ ปึ๊บ
เส้นหนึ่งอยู่ไสล่ะ
แล้วเราจะไปหัดลำเอาเสือเลย
บ่ นี่
โอ้ต้อง เอาอย่างไงเฮาละได้คิวได้2รอบมีเฮอ
เอามาอย่างเหี่ยวมาไป
ได้อากาศ2รอบใหญ่
พอแล้วอันเด้สองรอบแล้ว
ไม่มีแม่นเรียกกะลิวโทปีไหม
ก็ริ้วแล้วอันเด้มันยานอย่างมันยาน
โอ้กะลิวแล้วเรียบร้อยบ่
นั่นเด้ตึงเพิ่งล็อกดีเถอะไปเอาไป
เอาโอเคซะนะ เดี๋ยวเราไปเก็บแล้วบัดนี้
ไป
อันเซินครับ
ให้
พี่น้องเราไปเก็บในตู้กับเขาเด้อครับบัด
โอ้ เอาของในตู้กับข้าวน่ะมันจังบ่อน
นี่เอาตู้กับเขานี่แหละครับพี่น้องกินทั้งหมดตัวนี้ อันนี้กับหมูแดดเดียวพี่น้อง ตะสต็อกไว้อยู่ไว้กิน เอา ไว้เดี๋ยวนี้แหละครับพี่น้องเอา24 ชั่วโมงพี่น้องจังข้ามาลุ้นเด้อครับ เราแสบเพิ่งมีแสบ
แซ่บละ
เนี่ย
ปล่อยว่ามันเป็นตาแซ่บ
เรียบร้อยพี่น้อง
ผู้รุ่นก็มาลิ้นนำบ่ลาบ่เออบัดนี้ได้อีลาเนาะ เหนียวเหนียว
ได้ ว่าทำไมตู้ซูนเนี่ยมันคิดหนักหลดได้ไหมเอ้ย ก่อนเด้อ อย่าไปเอามือเด้
<laughs>
สวัสดีค่ะ
ไหกับโอ๊กขาเสื้อให้อย่างดีเด้อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาน้ำลายล่ะพี่
ไอ้หลานน้ำลายแห้งบ่ลูกบ่
มื้อนี้มารีเป็นอาจุงมาครับผม
แดจังกึม
<laughs>
ไปเป็นแดจังกึม
ได้กับบัตเตอร์ไป
บ่ได้เอาไฟมา
อันเอาออกมาเบิ่งก่อนครับเพิ่งก็ได้ ตอนนี้ประมาณ5 โมงกว่ากำลังฮอด6 โมงแลงเนาะ ได้ประมาณ10 ชั่วโมงแล้วล่ะครับพี่น้องแล้วมาอัปเดตสถานการณ์จังหน่อย
แต่ว่าอากาศมันร้อนเนาะครับพ่อครับ
ว่า ห้วยไหจนฮ้อนไม่รู้ หรือมันจะเป็นส้มบ่สิเนาะเดี๋ยวเราไปเปิดเบิ่งข้างนอกเนาะมันละแจ้งดีเบิ่งสีสันมันเด้อพี่น้องนี่นะ
อืม
เดี๋ยวเราเปิดให้เบิ่งบาดนี้
เพราะว่าเฮาสิเปิดได้เดะเนาะเพราะว่าเฮา สีเปลี่ยนนะครับพ่อครับ
อ๋อจะเป็นสีขาวๆเหลืองๆกระเทินเนาะ กันนะซิมเบิ่งจักตอนกันนะ ว่ามันเป็นเสลอรสชาติของมัน เวลาประมาณ10ชั่วโมง นี่เฮาไหมาประมาณ10ชั่วโมงแล้วครับพี่น้อง งามงามลูสีซะ แต่ว่า รสชาติไม่ทันได้ลอง
สวยสวยสวย
ซิมเด้อพี่น้อง
พ่อระวังแมลงหุ้นนะ
มื้ออื่นพ่อรุ่นสิมากินนำครับผมต้องเทต้องค่อย
โทรโทรโทรเอิ้นพ่อปูมากินส้ม
เดี๋ยว พอได้รู้โดดแล้วเดี๋ยวเราเอานี่ ตื่มอีกจังหน่อยก่อนน้อยโพด
นี่
ๆฮู้ลูกโดดเบิ่งนะครับ
ลืมคิดพ่อว่าได้อันได้ปางเก็บมาคิดมาใหม่ๆบางยาหัน นี่ มาพี่น้องมาซิมส้มเด้อบัดนี้ คิดว่า มีผิดหวังดอกพี่น้องแซ่บ ความส้มนี่ประมาณ 70% ละ มื้ออื่น 90% พอดีเลย ได้การพี่น้องปิดไว้ก่อน
คนละครับ
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง สวัสดีเด้อพ่อรุ่นมัน
สวัสดีครับพ่อรุ่นครับอีสานบ้านหน่อยครับพอดี เอาหวกเอาอันแนวอยู่ในกินมาฝากลูกฝากเต้า ฝากพ่อหน่อย พอดีพ่อหน่อยเอานี่แนว
ก็เลยเอ็ดส้ม
อาหาร แนวมักครับพี่น้อง
โง่ไว้ทาพ่อรุ่นครับพี่น้อง ส้มไหครั้งแรกของยายปางเลยเด้อครับ
เป็นไดวะเตี้ย
เราเปิดโชว์เบิ่งเลยครับมื้อนี้ เอามาลุ้นกันเด้อแต่ว่าอัปเดตสถานการณ์เมื่อแรกวานนี่มันพอดีกำลัง 70% นี่แหละมื้อนี้คิดว่าเต็ม100ครับพี่น้อง ส้มไหครับพี่น้องเอาพอรุ่นงัดลงเลยเฮาเมดไหนี่แหละ
โอ้
<laughs>
<laughs>
เงือจะเครื่องไหก่อนก็ได้เนาะเพราะว่าสิเปิดฮอนั่นนำ
จะเคิงก็พ่อละพ่อน้อย หัวมันอยู่ออกในห้องบ่ล่ะ
ออกพอรุ่น เนื้อกิโลนึงนี่เข้าไหนี่พอดีพอรุ่น
เตี้ยห่วย <laughs> ปานนั้นเตี้ย
ครับคันแม่นยัดใส่หมดแม่นเหลือก็เลยเหลืออยู่หน่อยนึงเลยอยากห่อตองลองเบิ่ง
โอ้
แบบตองก็มีเด้อพี่น้องแต่ว่าเราเอาแบบนี้ก่อน
เอาสำนีก่อนพ่อน้อยเนาะ
เอาสำนีก่อนพอรุ่นเอากระสันก็เปิดแบบตองเนาะบัดนี้ เดี๋ยวปิดไว้ซะก่อนตัวนี้ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันเด้อครับมื้อนี้
โอ้ หอมห่วย
FC ทุกคนทุกท่าน เป็นส้มงู
อันนี้ดิ
อันนี้เป็นสมตอนของตัวนี้ล่ะพอรุ่นแต่เอาไปห่อตองลองเบิ่งเปิดเบิ่งดูพอรุ่นแต่ว่าอันนี้สูตรใส่ข้าวคั่วแจ่วขั่วตัวนี้
โอ้เนี่ย โอ้อันนี้ เปิด เนี่ย
แมนอันพอรุ่นกำลังเปิด
ห่วย หนึ่งและสองร่วมกันเลยตัวนี้
<laughs> แมน <laughs> ลองเบิ่งหลายๆสูตรครับพี่น้องว่าสูตรเลอละแจ่ว
มาเด้อ FC สมองจุบ้านแล้วครับมา คุยน้ำพรุ่นน้ำพอหน่อยมื้อนี้โอ้
รถพี่น้องทางเรือมาเนาะ
เอาลงนี่ก่อนเนาะ
ใส่นี่เลยพอรุ่น อันนี้สูตรอัน
โอ้หอมห่วย
เสิร์ฟแจ่วโคข้าวโคพร้อมเด้อพี่น้องก็มีกระเทียมแล้วก็เกลือแล้วก็ผงชูรสแค่นี้แหละครับ
คล้ายๆกับว่า
มีได้เสิร์ฟเพิ่มมากมายดอกแต่ว่าเพิ่มแค่แจ่วโคกับข้าวโคครับพี่น้อง
อดบ่ได้ดอก
มาครับพี่น้องบาทนี่
เอาก้อนเถอะ
นี่ห่อนี้มีทันได้เปิดอยู่พอรุ่นเปิดเลย
เปิดอยู่บ่พ่อน้อยขณะเดียวกันเขาบ่ต้องเปิดก็ได้ตัวคือจังได
ฮะระบบเสิร์ฟตองว่ามันละเป็นรสชาติเลยไหมพอรุ่นลองถึง3อย่างเลย
โอ้ มันจะเป็นไดวะติ
แม่น สามส้ม นี่ <laughs> อันนี้ระบบห่อตองครับพอรุ่น นี่พี่น้องอันนี้เสื้อตองเด้ออันนึงเสื้อไห
สุดยอดแซ่บ
วางตรงนี้แล้วเนาะ
แซ่บแซ่บ
เอาลงน้ำเดียวนี่แล้วเว้ย นี่
พวกขังคือพ่อน้อย
แซ่บบ่พอรุ่นสมพอดีบ่
แซ่บ สมพอดีพอดี อันว่าพ่อน้อยสิว่าไม่หน่อยแต่ว่าผู้รุ่นว่าพอดีเด้
บ่ <laughs> พอดีเตี้ย
แม่น
ฮะพอรุ่นมักพริกขี้หนูด้านหลังเด้อ
โอ้เนี่ย
แม่นแม่นหมดแล้ว
เดี๋ยวเอานี่ก่อน
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ฝีมือครับ
ส้มตอนครับมื้อนี้ พอดีแม่นความพอรุ่นว่าดีตัว
นำ
กับกระเทียมหอมๆพี่น้อง แซ่บปานนี้ตัวนี่
ลองสูตรนี้มั้งนะ
เป็นไดพอรุ่นศูนย์
แซ่บไปอีกแบบนึง
เทื่อแรกเลยนี่
เนี่ย
<coughs> สูตรแจ่วโคเขาโคพี่น้องนี่นะ
สมกับกระเทียมนี่ถือกันดีเนาะ
มันก็แซ่บไปคนละแบบ
แม่นแม่น
บ้าเอาท่าเว้ย <coughs> ท่านได้ลองสูตรนี้บ่ <laughs> แต่ก็ส้มตอนตัวเดียวกันล่ะครับพี่น้องแต่ว่าเอามาห่อตองลองเบิ่งครับระหว่างห่อตองกับเสื้อไหอันเลยละคักกว่าเดียวสำหรับ สองอันนี่สูสีกันพอรุ่น
มาเด้อ FT สุหมองสุวรรณมากินน้ำไปรุ่นน้ำพอหน่อยเด้อมื้อนี้ โอ้คักอยู่ ฝีมืออีหลี ห่วยบ่มันสิพ่อเฮ็ดขายอีกว่าติพ่อหน่อย
จังหวะนี่แหล้วพอรุ่น
มันถึงยากว่าติ
ชอบไปฮอดลูกค้ามันอย่ามันโพดแหมพอรุ่น เพราะว่ากะมีทันใดครับพี่น้องสมมติว่าเอ็ดส้มขายส่งให้ลูกค้า ไปฮอดมันมีส้มโพดบ่ซั่นเนาะ ความจริงก็จะให้ได้กินแซ่บนำอยู่ได้ครับ ต้อนกับต้อนพอดีคำนี่แหละครับพี่น้อง
กินงัวไทย
อันนี้พริกขี้หนูซินั่นพริกขี้หนูสุกอันนี้นะ ส้มดิบอยู่ทางหลังเราพอรุ่น
อันนี้หอมไปอีกแบบหนึ่ง นะ อันนี้สมไปลอยพอดีพอดี
โอ้แซ่บพี่น้อง คำใหญ่ๆนะ
เบิ่งหน้าบ่เตียว
พี่น้อง
กาแฟมามาลูก
มาแม่กาแฟ
นั่งนั่งนั่ง
ดะลงมานั่ง
นั่งพี่นั่งพี่
กินอากาศ
นั่งนั่ง นั่งลงนั่งลงนั่งนั่ง นั่ง
เพิ่นมานำอยู่เนาะมีแต่ได้เหลียว
เพิ่นนอนอยู่ในรถพุ่นล่ะเพิ่นลูกสาวล่ะ
มาแซ่บทุกอย่างเด้อพี่น้องแบบนี้ก็แซ่บอีกแบบมันมีความหอมของแก้วโคข้าวโคนำ
นั่งลงนั่งลง
กาแฟเยอะเข้าแล้วมา เพิ่นกินแต่เช้าบ่พ่อรุ่นปกติ
บ่ได้พ่อหน่อย
หิวข้าวแล้วบ่อีละกาแฟ
ไปนอนไปลูกไปนอนเทิงรถเด้อแม่เทิงรถเด้อ กินบ่หมดสิบ่ได้ห่อน้ำบ่เฮานี่
แท้ๆแล้วพ่อรุ่นเตรียมไว้ทาอยู่ <laughs> ก็พ่อรุ่นได้มากินบ้านนำแล้วสู่พี่น้องอีสานบ้านหนองน้อยเฮากินนำ
คือฝีมือเด้อ ของลูก
เอาคำนั้นแซ่บคำนั้นพี่น้อง
นั่น ขนาดปกติ
พริกขี้หนูปลูกไม่ได้หลายต้นได้พี่น้องแต่ก็พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวจะมีอยู่ประมาณ10ต้นอยู่หลังบ้านโอ้บักคักเลยเป็นดกคัก
ดกข้างนอกพ่อน้อย
สูตรยายปางเราเอาM100ผสมกับเผลอบุญพอรุน <laughs> ลืม
พอลากับหยังแนวดอกเพิ่นว่า เต็มร้อย
สูตรอันผู้ใหญ่บ้านหมู่5บอกมา มนตรีน้อย100 โล ได้ผลอีหลีครับพี่น้อง จังค่อยถามยายปางก็ได้เด้อสูตร
<laughs> ยอมรับว่าดก
สุดยอดเลย
คำนี้ก่อนเถอะจังฝากพี่ฝากน้องไว้ติ
เออสักหันแล้วเนาะพ่อรุ่น
อ๋อ
พี่น้องก็เลยเยอะนำอยู่แล้วเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน เดี๋ยวนะเดี๋ยวคำก่อน
จ้ะโอเคอยู่
หน้านี้มันจะเป็นแมงมี่จังไรพี่น้อง
มันหอมตัว
โอ้เฮาทานเนาะพ่อลุง
คักอยู่พ่อน้อย
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับมื้อนี้กินข้าวเช้ากับพ่อรุ่นครับในส้มโง่ ส้มเสื้อไหแล้วก็ส้มห่อตองอีก2อย่างครับอันนี้เสื้อข้าวโคแจ่วโคแซ่บทุกอย่างครับพี่น้อง ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับ
มาแซ่บๆนำกันเด้อครับพี่น้อง ปิดมีเป็นได้พ่อรุ่นนะพ่อรุ่นปิดเธอนี่เด้อ <laughs> มีแต่ลูกเขยปิดมือก็ได้ มาแซ่บๆครับพี่น้อง